เป็นก้อนเป็นก้อน
เหม็นมาก ก็เมื่อวานในเมย์นั่งแต่งหน้าบอกแม่คะไม่ได้สระผมกี่วันแล้วคะ
แล้วกี่วันแล้วคะ
ถึงจะจำความไม่ได้อะเธอ หกวันได้แล้วมั้งเนี่ย
อุ้ยเลิศอ่ะแม่
เนาะ
ฟูเลยอ่ะ
ว่าไม่ได้นะคะ
อืม
คิดอีก มาเปิดเลย
หอมด้วยกลิ่นหอมมาก
อ่ะดูปล่อยผมได้แล้วอะ ตอนแรกคือมันมากใครที่แบบว่าขี้เกียจสระผมยังไงคืออากาศมันร้อนสระเองก็เหนื่อยออกไปข้างนอกก็คือไม่เอาจากบ้านค่ะอย่าลืมนะคะได้แชมพูฉีดปุ๊บผมหอมปั๊บแล้ววันนี้มีราคาพิเศษมาให้ด้วยนะคะส่วนลดต่างๆเนาะหนึ่งขวดใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็ราคาไม่ถึงสองร้อยบาทค่ะ กดเลยค่ะ